สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมมาดูรถโครงการนะครับผมตามสัญญา ที โอ อาร์ กันของของงานราชการนะครับก็ <coughs> มาดูสเปคการแต่งแล้วกันครับการแต่งค่อนข้างที่จะ รถตอนเดียวที่ผมดูคร่าวๆเป็นช่วงนี้เป็นตัวแรกนะครับก็แต่งมาค่อนข้างออกมาทรงนี้เลยครับผมสเปคค่อนข้างที่จะสูงเลยตั้งแต่ใส่วินมาใส่ อะไรมาค่อนข้างที่จะสวยตั้งแต่มีเสา นี่ด้วยนะครับก็ มีทางเดินแต่งล้อครับใส่ล้อใหม่นะครับก็ แต่งสเปคโครงการน่าจะ แพงอยู่นะครับแต่ว่า รอ รอปล่อยแล้วรอการ <coughs> นำส่งมอบให้กับ หน่วยงานราชการนะครับเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็หน่วยงานราชการนี้ก็มาเช่านะครับผมบริการของ โตโยต้ากรุงไทยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ หลายคันอยู่ครับผมก็สีค่อนข้างที่จะ บึกบันนะครับแต่งสไตล์ขึ้นดอยออฟโรดต่างๆก็จะเปลี่ยน สเปคแล้วค่อนข้างสูงเลยครับเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนโช้คอัพใหม่แล้วครับผม ยางใช้ตัวนี้ยางใหม่นะครับตามสเปคของ ผมทางก็น่าจะ แต่ง full option มาเลยก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็อันนี้ตาม คิว อาร์ ของสัญญาโครงการต่างๆนะครับก็จะมีสัญญาการเขียนในการเช่าบริการอยู่นะครับก็ผู้ให้บริการก็ต้องจัดหา ตามสเปคที่เขา เขียนตามข้อสัญญาตรงนี้ให้จัดหาตามให้หมดก็แต่งเอามาก็ติดต่อโตโยต้ากรุงไทยครับก็สัญญาแต่งเอามาสวยมากๆเลยครับผมก็ สามารถเอามาจัดทรงตามนี้ได้ตามที่ผม นำเสนอนะครับมีทั้ง ตัว Iron Man rack ต่างๆ winch ต่างๆนะครับก็ รูปต่างก็คือตัดทรงมาเลยผมถ่ายข้างล่างดู เนี่ยใส่โช้คใหม่นะครับ พีวินเดอร์นะครับก็ใส่ winch ใหม่ใส่ไฟสปอตไลท์ใหม่ ตามเบอร์ซีเรียนต่างๆก็ อันนี้ผมให้ก็ใส่ rack ข้างใส่บันไดต่างๆนะครับ สวยมากๆนะครับผมถ้าใครชอบก็ มามาดูเป็นตัวอย่างที่นี่ได้นะครับโตโยต้ากรุงไทย รามอินทราครับก็ เดินมาดูรถนะครับก็ ขับสี่ก็สไตล์รถในการแต่งของรถโครงการก็จะเหมือนกันเบอร์แต่ละเบอร์ก็สเปคคล้ายๆกันอันนี้เตรียมส่งมอบนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ครับ
อันนี้มีรถโรงเรียนนะครับผมขับสี่นะครับเตรียมส่งมอบเหมือนกันนะครับก็ จัด สรรนะครับห้า จัดให้ได้หมดนะครับผมนะฮะรถบรรทุกนะฮะ กันชนท้ายตอนนั้นที่ผมมาคือมันไม่มีครับอย่างนั้นต้องต้องซื้อเพิ่มเนาะ ต้องซื้อต้องซื้อเพิ่มนะครับ กันชนท้ายเป็นเป็นกันชนของโตโยต้าปะ
นี่จะเป็นของซับครับ
ของซับใช่ไหม
ที่เอ่อเป็นเอ่อสเปคเดียวกันเกรด
ดิ
A ครับ
อ๋อนะฮะเข้าใจอยู่ครับผม นี่ก็
แต่ว่า liner เป็นของโตโยต้านะครับ
ไลแลน liner ของโตโยต้านะครับ
อันนี้เขาให้แม็ก liner
ให้แม็ก liner ล้อก็สเปคเดิม ให้แม็ก liner นะครับส่วนนี้ก็ให้กันชนข้างนะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับก็สเปคก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่งล้อวินข้างล่างออฟโรด ใส่โช้คอัพใหม่ ยกสูงเนาะ
ใช่ครับ
ใส่วินใหม่นะครับ ก็ พาการพามาชมรถก่อนส่งมอบให้กับหน่วยงานราชการแต่ละ ผู้ให้บริการก็ จัดสรรตามเอกสาร ที โอ อาร์ นะครับ
ใช่ครับ
ก็ส่งมอบนะครับ แต่ละคันก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามหลากหลายเลยนะครับ ผมก็พามายนโฉมดูรถนะครับ ผมก็ หมายตาตอนนั้นแหละ อาจจะเป็นแต่งไปไอเดียไม่รู้ว่า มันจะต้องเพิ่มเงินไปกี่บาทไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็อาจจะแต่งในในคอนเซ็ปต์ที่แบบ ธรรมดาธรรมดาไป
บางทีก็แต่งเป็นรถบ้านไปก็มีนะครับ
นะฮะ อันนี้แต่งสเปคสูงนี่นะครับ
ใช่ฮะ
แต่งสเปคสูงก็เราเราเราต้องดูรถตัวเองว่าเราจะใช้ไปลักษณะงานไหนนะครับอืม
ด้วยครับถูกต้องครับ
ถ้าลักษณะที่งานลุยโคลนหนักๆนะครับก็ต้องเป็นสเปคนี้ไปเลยขึ้นดอยหนักๆสูงๆอย่างเช่น เชียงใหม่ลำปางเหินพวกนี้ก็เป็นดอยค่อนข้างที่จะนั่นก็แต่งให้ได้ให้ได้ตามสเปคนี้ที่เราที่เราขึ้นไปดอยนะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินในการใช้งานรถนะครับบรรทุกนะครับ ว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่ง แต่แหลกหน้านี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็บันไดข้าง ก็สวยอยู่นะครับ อันนี้เอาตัวนั้นออกเนาะนะครับ
เอาออกครับเอากันชนออกแล้วก็ใส่กันชนใหม่ครับเป็นของตัว
เอา เอา
Iron Man
ไอรอนแมน แพงอยู่เนาะ
พอสมควรเลยล่ะครับ
นะฮะก็สเปคก็เป็นใช้ ไอรอนแมนนะครับ ก็ มีวินด้วย มีวินหน้าด้วยหนึ่งตัว เนาะ มีวินหน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็น่าเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับก็นี่พายนชมรถโตโยต้าที่ผมหมายหมายปองนะครับผมขอบคุณครับมาเจอรถที่ถูกใจแล้วครับผมก็วันนี้ผมมาดูเกียร์ออโต้นะครับก็ รถสีตอนเดียวเนาะนะครับ ก็ อันนี้เป็นอันนี้ถูกใจแล้ว อันนี้แปดแสนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้าง
อ่าใช่ครับเกียร์ออโต้แล้วครับพอดีเลย
ผมถูกใจ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเดียวผมชอบสีนี้ครับ ก็ ก็เล็งไว้มานานพอสมควรในสิ่งที่ผมอยากจะจะซื้อเนาะนะครับ ก็ ด้วยความตั้งใจเราก็มาหาที่ศูนย์โตโยต้ากรุงไทยนะครับ ก็ มีรถที่น่าถูกใจมาคันหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับรถตัวนี้ผมก็จะว่าจะใช้เอาไป ดูสวนยางผมที่ผม ปลูกไว้ขึ้นดอยนะครับ ก็อาจจะต้องไปขับเพื่อเอาดางยางมาขายนะครับ เป็น ตามฤดูกาลที่เขาไปกรีดยางไว้เราก็เอายางใส่กระบะ เพื่อเอามาขายนะครับครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไว้เนาะ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ ก็ระบบระบบมาตรฐานต่างๆค่อนข้างที่จะ ครบถ้วนนะครับ สีต่างๆก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ก็ ตัวสิ่งที่ผมชอบก็คือสีนี้แหละครับ สีเทา grey เข้มๆนี่ครับก็ ระบบระบบต่างๆ ก็เป็นมาตรฐานของโตโยต้านะครับ อย่างน้อยก็ยังไม่ได้ใช้รถนะครับ ก็ ก็ให้ดูยนต์โฉมไปคร่าวๆนะครับ ก่อนดูรถนะครับ ก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ หลอดไฟท้ายของไฟท้ายก็สีธรรมดาเนี่ยครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมากก็ เป็นเรียบๆง่ายๆเนาะนะครับ ก็ กันชนท้ายอาจจะต้องเสริมเติมแต่งอีกนิดหน่อย แล้วก็ ด้านข้างก็ต้องเสริมนิดหนึ่งถ้ามันมี ทางเดินนะครับ ก็สี่คูณสี่จะ สไตล์นี้นะครับหรืออาจจะต้องซื้อ ตัวตัวใหม่เลยนะครับสำหรับรถนะครับ ก็ผมก็พามา ดู ที่ผมชอบนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านไหนชอบด้วยก็ไม่รู้ก็ก็ยินดีก็เป็นถ่ายให้ดูเป็นไอเดียนะครับ ผมแนวคิดสำหรับรถ ไปสวนยางขึ้นดอยนะครับ ผมนะนะครับ ก็ เอาไปกรีดยางผลยางใส่รถกันครับ ผมขอบคุณครับ มาดูรถครับผม
ครับ แล้วก็สีเทาดำ
สีเทาดำ ผมชอบสีเทาดำ
เทาดำก็จะเป็นเหมือนตัวนู้นนะครับ
อ่าก็ Hilux สองจุดแปดครับผม เจ็ดแสนสี่เก้าอืม
ครับ
ลองรีวิวหน่อย ตัว diff lock อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับผม diff lock